ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับแม็คอีกแล้วในช่อง Bigmac Channel นะครับ ก็วิดีโอนี้นะคะ แม็คจะพาทุกคนมาทัวร์ตู้เสื้อผ้าของแม็คนะครับ หรือว่าเป็น walk-in closet ของแม็คนั่นเองนะครับทุกคน จะเป็นการทำตั้งแต่แรกเลยนะ ก็คือแบบตั้งแต่กั้นห้องจนกระทั่งแบบปูพื้นทาสีทุกอย่างนะ ก่อนอื่นปัญหาตอนนี้ของแม็คเลยนะ คือแม็คหาเสื้อผ้าไม่ค่อยเจอ แล้วก็แบบบางตัวก็คือลืมไปแล้วว่าซื้อมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวแม็คจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าแบบห้องเก่าที่แม็คเก็บเสื้อผ้า มันเป็นห้องที่แม็คนอนนะครับ ห้องเก่า แล้วแม็คก็ไม่ได้ย้ายเสื้อผ้ามาเนาะ ย้ายมาห้องนี้มันก็ไม่มีโซนเก็บเสื้อผ้า ก็เลยยังไว้เสื้อผ้าในห้องนั้นอยู่ แม็คก็เลยคิดว่าแม็คอาจจะทุบตรงผนังที่เชื่อมกับห้องนอนที่แม็คนอนอยู่ตอนเนี้ย คือเชื่อมออกมาเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ โดยการแบบกั้นห้องใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดเป็นแบบประตูให้สามารถเดินเข้ามาได้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเก่าแม็คนะครับทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบทำสมาร์ทบอร์ดขึ้นมา แล้วก็คือมีเสื้อผ้าตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ตอนเนี้ยเป็นห้องเก็บของ เนี่ยแล้วแม็คก็เอาแบบกางเกงวางไว้ อย่างนี้ แล้วก็มีราวตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วก็มีเนี่ยที่วางตรงนั้นอีกนะครับ ซึ่งแม็คก็เลยอยากได้ตู้เสื้อผ้าที่แบบเออเก็บทุกอย่างนี้เข้าไปได้อะไรเงี้ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ทำเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ก็คือเข้ามา นี่ก็จะเป็นห้องเปล่าๆแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวรอมาทาสีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะไว้ตู้เสื้อผ้า ซึ่งเราไปดีไซน์ในเว็บ ikea มาแล้วนะครับ
หลังจากที่เราปรับขนาดห้องของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือกตู้กันเลยจ้า โครงตู้ที่แม็คเลือกจะเป็นสีขาวนะ แม็คเลือกมาหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนแล้วก็ห้าสิบเซน อันนี้แม็คอยากได้แบบราวแขวนเยอะๆหน่อย แม็คก็เลยเลือกเป็นราวแขวนแบบสามอันนะครับ ส่วนช่องกลางเนี่ยแม็คอยากจะได้เป็นแบบที่วางพวกแบบแว่นตานาฬิกานะครับ แม็คก็เลยจะมีลิ้นชักด้วย แล้วก็บานที่แม็คใช้ปิดเนี่ยเป็นบานกระจกเนาะ จะได้เห็นของด้านล่าง ส่วนอีกอันนึงแม็คก็อยากได้เป็นชั้นวางนะครับ ไว้วางกระเป๋า
อีกอย่างนึงก็คืออยากจะโชว์สีผนังด้วยนะคะ มันจะออกแบบเขียวๆเทาๆหน่อย เห็นปะ
วันนี้พี่เขาก็มาติดตั้งตู้เสื้อผ้าให้เราแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องเว้นระยะห่างนิดนึงเนาะ แม็คก็เลยมาแอบอยู่ในห้องก่อน
ตอนนี้พี่ช่างเขาทำห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ก็คือเก็บสีอะไรเรียบร้อยพื้น ติดพวกตัวจบ พื้นลามิเนต เรียบร้อย นี่ก็คือตู้นะคะที่เขามาติดตั้งเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าย้ายเข้ามาแล้ว เดี๋ยวต้องไปย้ายมาจากห้องห้องเดิมของแม็คนะครับ โอ้ยทุกคนคือเสื้อผ้าแบบเยอะมากอะดูดิ เนี่ยนี้เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกราวหนึ่งอยู่ห้องหนูแล้วก็ยังไม่มีกางเกงด้วยนะ นี่คือยังไม่รวมกางเกงนะ เป็นแค่แบบเป็นช่วงบนอย่างเดียว เหนื่อยมาก โอเค ตอนนี้แม็กก็จัดเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเมื่อคืนทำ ดึกมากแล้วก็มาจัดต่อตอนเช้าให้เสร็จเนาะ วันนี้จะได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ คือตอนแรกอะอยากจะได้แบบเต็มนี่ แต่ว่าแม็กอยากจะมีผนังนึงที่แบบทาสีอะไรเงี้ย แม็กก็เลยไม่ได้เอาเต็มพื้นที่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นราวที่แม็กใช้แขวนแบบเสื้อทั้งหมดเนาะ แม็กก็จะไล่มาตั้งแต่สีขาว แล้วตรงขาวก็จะเป็นเสื้อยืด เสื้อกล้าม เสื้อแขนยาว เสื้อเชิ้ตอะไรต่างๆ แล้วก็จะไล่สีมาเรื่อยๆ คือพอเรามาจัดอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าเรามีสีอะไรเยอะมากแล้วอะไรเงี้ย ควรจะซื้ออีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย อีกแร็กหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นพวกกางเกง ก็จะไล่สีเหมือนกันแบบ ไอ้ไม้แขวนเสื้อแบบเนี้ยทุกคน แม็กสั่งมาแบบหนึ่งร้อยยี่สิบอันแล้วมันไม่พอจ้า แม็กก็เลยต้องแบบเนี่ยแซมเป็นพวกที่แม็กมีอยู่นะ มันก็จะไม่ค่อยคุมโทนเท่าไหร่นะ แต่ก็อ่ะเพื่อความเรียบร้อยก็ใส่เข้าไปก่อน อนาคตถ้าอยากเปลี่ยนก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ถัดมาอีกตู้นึงก็จะเป็นพวกแจ็คเก็ต เสื้อสูท เสื้อแบบ overshirt ต่างๆเนาะ พวกแบบเสื้อยีนอะไรเงี้ยเยอะมากอะก็ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นลิ้นชักอันนี้เนาะที่จะเป็นเกี่ยวกับพวก accessory ของแม็ก นี่ก็จะเป็นพวกแว่นตาที่แบบแม็กมีนะครับ เป็นคนชอบซื้อแว่นตามาก แล้วก็มีพวกนาฬิกา กำไลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ soft close นะ อันนี้แม็กยังไม่ได้จัดระบบว่าแบบแม็กจะวางอะไรนะ แต่ว่าคือยัดเข้าไปก่อน พวกแบบผ้าพันคอเสื้อหนาวอะไรเงี้ยยังไม่ได้แบบมีพื้นที่จัดเก็บ เออลืมบอกว่าด้านบนตรงเนี้ยมันเห็นพื้นที่ว่างๆเนี่ย แม็กจะวางชั้นแบบนี้นะ ที่เป็นแบบแผ่นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีของใน IKEA Store เนาะ แม็กก็เลยยังไม่ได้สั่งมา เดี๋ยวไว้มันมีของมาลงแม็กค่อยไปซื้อที่สาขาเขาละกัน ตัวนี้ก็จะไว้เสื้อพวกแบบเสื้ออยู่บ้านอะไรเงี้ย เสื้อนอน ถัดขึ้นมาจะเป็นพวกแบบเสื้อยืดแขนยาวต่างๆ ข้างในจะเป็นสเวตเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเสื้อแบบ basic สีต่างๆ ที่จะใส่ไปเที่ยวเนาะก็จะอยู่ตรงนี้ ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบกระเป๋า tote ถัดขึ้นมาจะเป็นกระเป๋าพวกแบบแบรนด์บ้างที่แม็กซื้อนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านในนี่จริงๆอยากจะโชว์ให้มันแบบเห็นออกมาเป็นกระเป๋าแต่แบบ มันก็ไม่มีพื้นที่มากพอ ก็เลยแบบแหมะๆไว้ อันนี้ก็คือใช้อยู่ช่วงนี้ก็เลย ไม่ได้เก็บใส่ถุง ส่วนด้านบนก็จะเป็นกระเป๋าแบบที่ไม่ค่อยหยิบใช้เท่าไหร่ โอเค ถัดมาตรงนี้เนาะก็จะเป็นราวแขวนเสื้อของ ikea อีกเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแขวนเสื้อที่แบบใส่บ่อยๆ ช่วงนี้อะไรเงี้ย ข้างล่างก็ไว้รองเท้า เพราะใส่กล่องไม่พอแล้ว ถัดมาตรงนี้คือจริงๆ ตอนแรกอยากแบบโล่งๆไปเลยแหละ แต่ว่ามันไม่มีพวกแบบลิ้นชักสำหรับเก็บแบบชุดนอนกางเกงนอนกางเกงในต่างๆอะไรเงี้ย ก็เลยมีตรงนี้มาแบบเก็บกางเกงใน ถัดมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็นโซนรองเท้าของแม็กเนาะ ซึ่งรองเท้าเนี่ยแบบกล่องอันเนี้ยแม็กซื้อมาจาก Shopee นะคะ เนี่ยมันสามารถเปิดอย่างนี้ได้ทุกคน นี่ แล้วก็ปิด มันก็จะกันฝุ่นให้รองเท้าเราแบบดีมาก กำแพงสีเขียว คือแม็กชอบมากเลยแบบสีเขียวเนี่ย แม็กดูพวกแบบบ้านฝรั่งเขาจะแบบทาเขียวออกแบบมอสสีแบบเขียวเขียวเทาๆนิดๆอะไรเงี้ย ชอบมาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอพาทัวร์ตู้เสื้อผ้าของแม็กนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่แบบเริ่มทำเลยแล้วก็จนเสร็จนะทุกคนก็ค่อนข้าง happy มากนะครับ ก็มีที่เก็บเสื้อผ้าดีๆสักทีเนาะตอนแรกเก็บแบบไม่เป็นที่เป็นทางแล้วก็หาของไม่เจออะไรเงี้ยโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ วันนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย